ใบนี้ 299 บาทครับขนมบ้าบินครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดอยุธยานะครับ ถ้าพูดถึงจังหวัดอยุธยาเนี่ยหลายๆ คนคงจะนึกถึงวัดหรือไม่ก็โบราณสถานนะครับ แต่วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดโก้งโค้งครับไปเราไปเดินชมตลาดกันครับ ลักษณะเด่นของที่นี่เลยเนี่ยก็คือจะเป็นตลาดโบราณนะครับ ก็จะมีพวกสินค้าทั้งเป็นสินค้าท้องถิ่นแล้วก็อาหารต่างๆนะครับ ขายอยู่มากมาย
ถูกดีด้วย
เออ ก็สวยดีนะแม่
เออ ใส่ไอ้นั่นน่ะ
อืม
ไปเที่ยว
อืม
ใส่พวกเครื่องสำอาง
เออ เอาไหมล่ะ เนี่ยฝั่งนี้ก็สวยนะ
เออ
สองใบนี้ก็เหมือนกันนะถ้าเกิดแบบนี้ไม่ชอบเหรอ ที่เป็นแบบปิดแบบนี้
อันนี้แม่มี
อ๋อเหรอ
เออ จะเอาใส่พวกไอ้
เออ
เครื่องสำอางพวกอะไร
ถ้าเป็นสองอันนี้ก็ ก็เหมือนกันแหละ สีไหนก็แม่ชอบสีไหนล่ะ
ถูกดีด้วย ถูกดีด้วย
เออ
อันนี้ก็
ใบนี้ 299 บาทครับ หรือว่าเดี๋ยวค่อยเดินออกมาเอาก็ได้เจ้าของไม่อยู่ ยังไงพัดแม่ แม่ตามหาพัดมาสักพักหนึ่งแล้ว ก็ได้ที่ตลาดโก้งโค้งนะครับ กี่บาทนะแม่
15 บาท
15 บาท 25 บาท แล้วแม่ก็ได้พัดตามที่อยากได้นะครับ 25 บาท ตามหามาหลายที่อยู่ มาได้ที่ตลาดโก้งโค้งครับ เรากำลังจะไปซื้อขนมบ้าบินกันครับ ขนมบ้าบินครับ วันนี้เราก็มาเจอการแสดงนะครับ ปกติแล้วการแสดงนี้ก็จะมีเป็นรอบๆ โดยสมาชิกของแม่ค้าในตลาดนะครับ แล้วก็มีเด็กๆของชาวบ้านแถวๆนี้ ที่ตลาดโก้งโค้งนะครับ นอกจากจะมีพวกผลิตภัณฑ์ของพื้นบ้านขายแล้วเนี่ย ก็ยังมีพวกอาหารมากมายด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปเดินชมในโซนของอาหารกันครับว่าที่นี่มีอะไรบ้างไปดูกันครับ ร้านแรกเลยนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยว โบราณนะครับ ครับ แล้วก็ตามมาด้วยร้าน ผัดหมี่กะทิโบราณแล้วก็ ข้าวคลุกกะปิร้านข้าวคลุกกะปิร้านนี้อร่อยมากครับปกติมาที่นี่ผมก็จะมา ทานข้าวคลุกกะปิประจำเลยแล้วไงเดี๋ยวค่อยแวะมาอุดหนุนนะครับ เดินชมรอบๆกันก่อนว่ามีอะไรบ้าง โซนตรงนี้ก็จะเป็นพวกของหวาน แต่ตอนนี้เราอยู่ด้านหลังนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโซนอาหารเนี่ยก็จะมีอยู่ด้านหน้าด้วยเดี๋ยวเราเดินไปชมโซนด้านหน้ากันอีกทีหนึ่งครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน โซนของอาหาร ด้านหน้านะครับซึ่งโซนอาหารที่เนี่ยมันจะมีอยู่2ด้านมีด้านหน้าเลยแล้วก็อีกอันที่เราเพิ่งเดินผ่านไปเมื่อกี้คือด้านหลังนะครับ เราเดินไปชมกันนะครับในเรื่องของอาหารที่นี่นะครับว่ามีอะไรขายกันบ้าง มีร้านหมูสเต๊ะนะครับตรงนี้เป็นเจ้าประจำอีกเจ้าหนึ่งที่เรา มาทีไรก็ต้องมาแวะชิมกันนะครับ ชื่อร้าน หมูสเต๊ะโบราณ เตาถ่านนะครับ ถ้าใครมีโอกาสมาแวะที่นี่นะครับก็อย่าลืมมาชิมร้านนี้นะครับ
ลองชิมไหมคะ คุณคะลองชิมเหรอคะ
ทานนี่ครับ
อร่อยไหมคะเมื่อกี้
อร่อยครับ ถึงต้องกลับมาเลยเนี่ย
เชิญค่ะ
เท่าไหร่ครับ
50กับ100อะค่ะคุณรับ
เอา100แล้วกันครับ
ได้เลยค่ะ อันนี้
เดี๋ยวผมขอสแกนเนาะ
ค่ะ ได้เลยค่ะสแกนด้านนี้นะคะ6ไม้50 13ไม้100
นะครับ โอนแล้วนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะใส่จานแล้วได้ค่ะ
ครับ ครับ
ของหนูสองกล่องเนาะ
ได้มาเรียบร้อยครับหมูสเต๊ะเจ้านี้อย่างที่บอกครับถ้ามีโอกาสมาที่นี่ต้องแวะชิมให้ได้นะครับไปกินกันดีกว่า ไปเราไปกินข้าวคลุกกะปิกันครับ ขอมะม่วงเยอะๆนะครับพริกนิดเดียว เท่าไหร่ครับ60 บาท โอนแล้วนะครับ60 บาทขอบคุณครับ และนี่คือข้าวคลุกกะปิอีกหนึ่งร้านประจำถ้ามาที่นี่ก็แวะกินประจำเลยครับสำหรับร้านนี้อร่อยครับ ขอบคุณครับ สรุปข้าวคลุกกะปิเมื่อกี้โดนแม่ฉกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
เอออร่อยอ่ะ
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย แต่ใส่พริกมานิดเดียวนะแม่อันนี้ ไม่คลุกมะม่วงมะม่วงเปรี้ยวๆอร่อยดีนะ
มากินใกล้มา
ให้มัน ไม้เสียบ
แม่แบ่งชิ้นเล็กๆมา
เออไม้เสียบไม้เสียบ
นี่เอาชิ้นเล็ก
มันจะกัดมือ
ไม่กัดหรอก
ๆมากินเลย
หน้าตา
หน้าตาสนนะเนี่ย
มีอาหารเนี่ยมันไม่ดูดใส่หรอก
ไปฟัดกับใครมาหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
เป็นยังไงกันบ้างครับกับตลาดโก้งโค้งในวันนี้ เดี๋ยวเราไปร้านถัดไปกันเลยครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าร้านถัดไปจะเป็นร้านอะไรครับไป และนี่ก็คือร้านที่ 2สำหรับวันนี้ที่เรามาแวะกันนะครับ เป็นร้านมะพร้าวปั่นนมสดคือร้านนามะพร้าวปั่น นมสดครับ และท้ายสุดวันนี้ผมขอจบทริปสั้นๆของผมกับเมืองอยุธยาด้วยการพาชมบรรยากาศความสวยงามของเมืองอยุธยาโดยรวมกันครับป้ายเราไปเดินวนชมเมืองกันครับ ไปเลยครับยังไงเจอกันใหม่ทริปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ